นี่คือน้ำกลั่นที่เอาไว้กรองแบตเตอรี่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำ อาร์ โอ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำแร่นะคะ และอันนี้คือน้ำจากเครื่องกรองน้ำ eSpring นะคะ
ตัว test แร่ธาตุเนี่ยจะเป็นตัววัดความกระด้างของน้ำส่วนใหญ่แล้วอ่ะน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุก็จะเป็นน้ำที่ test ออกมาแล้วสีจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง แต่น้ำที่มีแร่ธาตุจะเป็นสีชมพูหรือสีม่วงๆเพราะฉะนั้นน่ะด้วยน้ำความที่น้ำกลั่นมันเป็นน้ำที่เอาไปใช้กับแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่งไม่ควรจะมีแร่ธาตุปนเปื้อนซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์เกิดสนิมหรือพังได้ test แร่ธาตุลงไปนะครับ จะสังเกตว่าเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าไม่มีแร่ธาตุจ้าและที่สำคัญน้ำกลั่นทานได้ไหม
ใช่ ทานได้แต่
ทานได้ แต่ไม่แนะนำเด็ดขาดเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดไหมสะอาดที่สุดในทุกๆน้ำเพราะเป็นน้ำที่กรองออกหมดจนไม่เหลืออะไรเลย เป็นแค่กากของน้ำนั่นเองเพราะเหมาะสำหรับเครื่องยนต์รถซึ่งไม่ต้องการการปนเปื้อนแล้วมาดูกันนะว่า น้ำแร่ที่มาจากธรรมชาติเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมฟลูออไรด์ที่มันดีต่อกระดูกของเราและหัวใจของเราหยดไปแล้วก็จะเกิดเป็นสีที่แสดงให้เห็นว่ามีแร่ธาตุนั่นเองเป็นสีชมพูแบบนี้ เห็นชัดไหม
ว้าวเห็นชัดเลย
แหม ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยแล้วน้ำที่เราซื้อตามท้องตลาดแบบนี้มันมีแร่ธาตุหรือไม่มีแร่ธาตุวันนี้เรากินน้ำที่มีแร่ธาตุหรือเปล่า มาดูกันนะ เฮ้ยแสดงว่า
โอ้ไม่มีแร่ธาตุเลย
ปาดการกรองแบบนี้เขาเรียกว่า อาร์ โอ นั่นเอง อาร์ โอ ก็คือ reverse osmosis หรือว่ากระบวนการที่กรองเอาสิ่งปนเปื้อนออกไปทั้งหมดรวมถึงแร่ธาตุด้วยเหลือแค่กากน้ำซึ่งคุณภาพน้ำก็จะไม่ได้แตกต่างกับการที่เราดื่มน้ำแบบนี้เลยอ่ะทีนี้
ทุกวันนี้เราดื่มน้ำกันแล้วเนี่ย
หวายหวายแล้วมาดูกันนะครับว่าน้ำเครื่องกรองน้ำอีสปริงเนี่ยมีแร่ธาตุหรือเปล่านะครับหนึ่งสองสาม
ว้าวเป็นสีชัดเจน
นี่เลยชัดเจนเลยว่าเครื่องกรองน้ำอีสปริงของเราก็ยังเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุไม่เอาสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเราออกไปนะครับแล้วเป็นน้ำที่สะอาดผ่านการกรองโดยการใช้หลอด ยู วี แอล อี ดี ที่เป็นหลอด ยู วี แรกที่ใช้ แอล อี ดี อันแรกของโลกและที่สำคัญเลยฆ่าเชื้อโรคหมดทุกชนิดนะครับแล้วก็กรองสิ่งปนเปื้อนได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดและที่สำคัญเลยเครื่องกรองน้ำ ยู วี เนี่ยยังมีไส้กรองเขาเรียกว่าคาร์บอนกำบันนะครับซึ่งสามารถกรองสิ่งปนเปื้อนได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิด
ว้าว